สวัสดีค่ะ วันนี้คุณรตีและพี่อุบลยังอยู่ที่ตลาด อ.Tor Kor. นะคะ ไปเดินชมตลาดด้วยกันค่ะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ใหญ่
เพียกเข้ม เพียกเข้ม
ๆค่ะ โอ้ เชอร์รี่ก็มีลูกใหญ่ๆ โอ้พี่ดูมังคุด โอ้ใช่ มังคุดไม่ค่อยมีค่ะ โอ้ยเนาะ อยากกินทุกอย่าง อยากกิน เออ เดี๋ยวค่ะ ดูพี่เขาจะเอาไหม
เดี๋ยวเดินมาอีกรอบ
ค่ะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ปกติสตอจะมาร้านนี้นะ
อ๋อ สตอนี่ไง
ค่ะ
สตอ
ทีนี้โลเท่าไหร่คะ โลละพันกินตั้งแต่400ทีนี้พันแล้ว จ้ะกินตั้งแต่โลละ400นะ
แกะแล้วโลละพัน
จ้ะใช่จ้ะ
เนี่ย สตอไม่ค่อยเยอะใช่ไหมคะ ช่วงนี้
เออพี่ขี้หนูสวนโลเท่าไหร่คะ
ดู ไป ค่ะ ดู เยอะจริงๆเยอะจริงๆ โอ้ย งามงาม ความยาว
ไม่สักลูกไหม
โอ้
ใหญ่
โซนนี้มะม่วงมะม่วงต่างๆ โอ้ย สวยสวยสวย
อาชีเสหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
ดูสิ สวยจริงๆ สวยจริงๆ
อุบลจะต้องหิ้วไปลังอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
3 4 12เนี่ย
โอ้ ดู หิ้วไปเลยพี่
แต่บางทีอาจจะเอาอันนี้ไปด้วยอกล่องเพราะว่า อกล่องมันหวานจ้ะ
อกล่องนี่หากินยากพี่ อกล่องเจ้านี้ใช่ไหม เจ้านี้พรุ่งนี้มาซื้อค่ะ อุ้ยน้ำดอกไม้มันก็มีพี่ เนี่ย สามพราน โอ้ ไม่เคยได้ยิน รู้จักแต่เขียวเสวยว่ามัน
ข้าวเหนียวก็จะมาเอาไปด้วย
เอาข้าวเหนียวไปด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอา
แล้วพรุ่งนี้เจอกัน
ร้านทุเรียน มีเยอะ นี่ค่ะ หมอนทองระยองฮิ อืม ขนมไทยเก้าพี่น้อง
โอ้ยไปข้างใน ไปเข้า
ลอง ไปเดี๋ยวเข้าไปชมข้างใน โควิดยังไม่จบสวัสดีค่ะอุ้ยดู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 
ไปดูลูกชุบ ดูลูกชุบลูกชุบ
สังขยา โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยพี่
อันนี้ลูกเบลอเลย
โอ้ยดูลูกชุบน่ารักจังเลย เนี่ยอันนี้ฟักทองสังขยา โอ้ยนี่นี่นี่พี่ ดู โอ้ยน่ารักน่ารักเนี่ยลูกชุบต่างๆขนม
จากร้อนทรงเครื่อง
โอ้
อืมเออ เอออันนี้อะไร มันหมุนเดี๋ยว
อ๋ออันนี้
ข้าวอะไรนะ
เหมือนยำแหนมแหนมแหนมอะไรประมาณเนี้ยพี่
ยำแหนมยำแหนม
เกี๊ยวหมูนุ่ม
อืมกล้วยไข่กล้วยไข่เชื่อม เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเอาไปด้วยนั่นน่ะเดี๋ยวนี้ไม่เอาไปแล้วแต่ว่าถ้าจะเอาไปเอาอันนี้
อ๋อค่ะ มันเหรอคะ
ค่ะเอามัน
มันเชื่อม
กล้วยเชื่อมพอทำได้
โอ้ยน่าอร่อยทั้งนั้นค่ะ
โอ้อันนี้
อะไรอ่ะพี่
ปลาแนม ปลาแนมเนี่ย
อื
เนี่ยปลา
มปลาแนม
ปลาแนมจ้ะ
ค่ะ
อืม
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
อืม
อาหารคาวหวานมีทุกอย่าง
เออแป้งสิบปั้นสิบ
ปั้นคลิปค่ะ
เออ เออแป้งสิบไส้ปลา ไส้แป้งสิบไส้ปลา
เออแป้งสิบ
ไส้ปลาเมื่อก่อนอยู่กับเจ้านายเขาชอบซื้อมาให้กิน
แป้งสิบ โอ้ช่อม่วงนี่พี่ดู
จ้ะนั่นไงช่อม่วงอ๋อ
อืมดูดูดู
อืม คือข้างในเป็นอะไรช่อม่วง
มีไส้อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะพี่
อันนี้ไม่กินมันเบื่อแล้ว
สาคูไส้หมูเรากินบ่อยแล้วค่ะ
อ่า จะเอาไปลองไหมช่อม่วง
เออชิมช่อม่วงเล็กเลยค่ะ
อ่าจ้ะเนาะเอาไปอันหนึ่ง
ค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างใน
จ้ะ กะละแมนี่ไม่ได้เดี๋ยวติดฟันปลอม
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวฟันปลอมหลุด
อืม
โอ้ยในถาดนี้ทำน่ารักค่ะ
เนาะ
รวมค่ะอันนี้
ดูสิเป็นเหมือน
รวม ค่ะ
ขนมไหว้แล้วมันม
ขีนมไทยไทยนี่แหละค่ะเนี่ยแต่เขาทำถาดรวมกันเนี่ยค่ะพี่เนี่ยเขาเอาพวกนี้มารวมกัน
นะ อืม จ้ะ อันนี้ลูกจันทร์เนี่ย
เนี่ย
ลูกจันทร์
ลูกจันทร์ค่ะ
ลูกจันทร์
อืม
อันนี้มงกุฎจ่ามงกุฎ
จ่ามงกุฎ
อ๋อ อันนี้กลีบกุหลาบจ่ามงกุฎ
เครื่องทองอันนี้เครื่องทองทองหยิบทองหยอดอะไรต่างๆเลยพี่
เออ ค่ะอ๋อ
เนี่ยโอ้ยดู
นี่ไงมงคลมงคลเก้าอย่าง
ขนมมงคลค่ะ
ค่ะ
นี่แหละ โอ้ยดีจัง
อืม อันนี้ขนมชั้นเนาะอันนี้ขนมชั้น
ค่ะพี่
ขนมชั้นเราเอาไปชิมอันเล็กเนาะ
ขนมชั้นดอก ค่ะ
เอาอันเล็กไปเนาะ
ค่ะ
เนี่ยเผื่อยังไงเราเอาอันเล็กไป
โอเคค่ะ
ยังไงก็ได้กุหลาบอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
อืม โอ้โห
อันนี้ปุยฝ้าย
อันนี้ล่ะคะ ปุยฝ้ายอันนี้มีข้าวเหนียวดำ
โอ้ข้าวเหนียวหน้าต่างๆป้าด
เออ หน้าต่างๆ
เพชรตาแซ่บค่ะ
อืม เอาอันไหนดี
โอ้ยพี่เราจะกินหมดเหรอ
เรา เอาอันเล็กๆเหรอ
เอาชิ้นเล็กค่ะ
เอาชิ้นเล็กๆใช่ไหม
ค่ะ
เออเนาะอย่างเงี้ยเอาไว้
เอาอันเล็กเอาไปชิมค่ะ
เออ
แต่ถ้าพรุ่งนี้พี่มาพี่จะเอากลับเดี๋ยวพี่มาเลือกเอา
เออไอ้พวกนี้เอาไปไม่ได้ <laughs> เออ
ดู
เออดู ขนมตาลไม่เอาเยอรมันมีกินเออ้
โอ
อืม
แต่นี่ไทยไทย original
อ๋อลูกชุบนี่ดูลูกชุบลูกชุบค่ะ
original ไทยๆค่ะที่นี่ขนมตาลขนมหม้อแกง
ค่ะ
ขนมถ้วยฟูอุ้ยสวยสวย
จานมาทาน
ดู
ค่ะเอาลงมา
จัดสวยจังเลยค่ะอันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวยกถุง
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องยกของเขาเอาไว้นี่ก็ได้ค่ะ
อืม
สวยสวยจังเลย เนี่ยเขาจัดเป็นชุดเลยพี่
เออขนมเทียนอันไหนไส้หวานคะ มีแต่ไส้เค็มโอเค